ไอ้นาว
อ้าวนาวมาช่วยเราขนของย้ายหอด้วยเหรอ
ใช่ เรารู้ไงว่าแกย้ายหอวันนี้
มึงช่วยกูยกของทั้งที่มึงใส่ชุดนิสิตเต็มยศนี่นะ
ก็ทำไมอ่ะ กูเผลอหลับทั้งชุดนิสิตไง แล้วกูตื่นสายกูก็เลยแบบ รีบมาช่วย เดี๋ยวกลัวแบบไม่มีคนช่วยแกไง
งั้นเอาไปเลย
อื้อหือ
ขอบใจนะแก
ไป
มึงเนี่ย กลับมาแล้ว
ก็ว่าทำไมหายไปนาน กลับไปเปลี่ยนชุดมาเหรอ
เกี่ยว นาวเทคโอเวอร์ห้องไอเอ๋ยเรียบร้อยแล้วนะ
เฮ้ย จริงดิ
โอกาสดีๆแบบเนี้ยปล่อยหลุดมือไปนี่เสียดายแย่เลย ก็นายอยากอยู่ใกล้ๆคนที่น่ารักนี่
อือหือ
นายอยากอยู่ใกล้ๆเกียวนี่
ไม่ต้องมาตีเนียนเลย อ่ะ นี่สมุดเซ็น
เซ็นให้แค่ในสมุดเหรอ นี่ เซ็นตรงนี้ด้วย
โอ๊
ตรงนี้
ย
คนอื่นเขาจะได้รู้ไงว่านาวมีเจ้าของแล้ว
เด็กอะไรทำไมมันดื้ออย่างนี้ <laughs> หน้าตีไปหมดเลย
โอ๊ยเจ็บ นาวเจ็บนะ นาวเจ็บนะ
เจ็บก็ดีจะได้จำ จะได้เลิกแกล้งเกียวสักที
หายเจ็บอะ ว่าแต่ คนที่รักกันนี่เขาทำอะไรกันได้บ้าง
นี่ไงอยู่ห้องจริงด้วย
พวกแกมีอะไรถึงขนาดต้องบุกห้องฉันนะ
ฉันติดต่อแกไม่ได้ทั้งคืนอะ
อ๋อ พอดีโทรศัพท์ฉันแบตหมดอ่ะ เพิ่งเปิดได้เมื่อกี้นี้เอง
ขาดการติดต่อไปแบบนี้อีกแล้วเพื่อนเขาเป็นห่วงเนี่ยรู้ไหม
ขอโทษนะแก พอดีเมื่อคืนฉันเหนื่อยมากก็เลยรีบกลับไปหลับอ่ะ
แกมันตื่นตูมไปเอง กลับเหอะธิดา อยู่ไปก็รบกวนมันเปล่า
อืมเออเออกลับก็ได้ ไม่ชอบทำให้เป็นห่วงจริง
ขอโทษนะแก แล้วก็ ขอบคุณมากที่ห่วงฉัน
ทำไมถึงมาสายอ่ะ แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย นี่ถามจริงเหรอ สอนน้องปะ เละเทะมากเลยอ่ะ จะเอาปะรุ่นอ่ะ ปีหนึ่ง ลุกขึ้น ปีหนึ่ง ลุก
ขออนุญาตค่ะ เกียวขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ
เอาสิ อยากจะแก้ตัวอะไรเนี่ยก็ว่ามา
เกียวรู้ดีว่าคณะของเราใช้ระบบโซตัสในการดูแลน้องๆ จริงๆแทบจะเรียกได้ว่า ใช้ระบบโซตัสในการปกครองน้องๆเลยด้วยซ้ำไม่ว่ารุ่นพี่จะสั่งอะไร น้องๆมีหน้าที่เคารพและปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด แต่วันนี้เกียว รวมถึงพวกเราทุกคน ทั้งรุ่นพี่ และรุ่นน้อง คิดว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องเปลี่ยน เกียวไม่ได้หมายความว่าระบบโซตัสมันไม่ดี แต่เหรียญมันมีสองด้าน ถ้าพี่ฤทธิ์พร้อมจะรับฟัง เกียวจะขอพูดต่อค่ะ น้องๆควรมีสิทธิเสรีภาพทางความคิด รู้ได้ว่าอะไรควรหรือไม่ควร ควรไตร่ตรองได้เองว่าควรปฏิบัติตัวกับใครแบบไหน ถ้าเราอยากให้รุ่นน้องเคารพ เราก็ต้องทำตัวน่าเคารพด้วย ทุกคนควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แค่รุ่นน้องให้เกียรติกับรุ่นพี่ มันหมายถึงทุกๆคน ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เกียวมองว่าคนผิดก็ต้องยอมรับผิด ไม่ควรมีใครมารับผิดชอบการกระทำของใคร ครั้งหนึ่งเกียวเคยยอมรับโทษแทนน้องมะนาว แล้วออกมาปกป้องน้อง แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเกียวเป็นต้นเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้ว เกียวควรปล่อยให้มะนาว แก้ไขสิ่งนี้ด้วยตัวของมะนาวเอง แกเห็นฉันกับน้องนอนอยู่บนเตียงใช่ไหม แกคิดจริงๆเหรอ ว่าฉันกับน้องมีอะไรกัน
ที่แกจะให้ เชื่อว่าแกกับน้อง ไม่ได้มีอะไรกันมากกว่าพี่น้อง
ถ้าแกไม่ได้ยินใครใช้คำพูดต่ำๆแกทนฟังเฉยๆอยู่เหรอ นี่ไง ขนาดแกยังทนไม่ได้เลย แต่ที่แกเป็นแบบเนี้ย เพราะแกคิดใช่ไหม แต่ที่แกเป็นแบบเนี้ย เพราะแกมองออกใช่ไหม ว่าน้องมันไม่ได้คิดกับฉันแค่เพื่อน
อย่าพูดเลย ว่าแกเห็นฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
ใจเย็นก่อนมีอะไรกันนะ
หยุดแล้วหันมาคุยกันให้รู้เรื่อง นี่แกยังเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่ปะวะ
หยุดบอกให้ฉันต้องอดทนเป็นเพื่อนกับแก ทั้งที่ฉันไม่เคยอยากเป็น แกจะทำยังไง ถ้าฉันบอกว่า ฉันรักแกมากจนเกินคำว่าเพื่อนไปแล้ว แกจะบังคับใจฉันยังไง ฉันถามทำไมแกถึงยังไม่ตอบอ่ะ
เฮ้ยวรามพอแล้ว พอได้แล้ว ถ้าแกไม่โอเคที่จะเป็นเหมือนเดิมอ่ะ แกก็ออกไปก่อน ส่วนไอ้เกียวอ่ะ ฉันจัดการเอง
เราก็เคยบอกนาวไปแล้วไงว่าเราชอบนาวอ่ะ
เราก็เคยบอกตาลไปแล้วเหมือนกัน ว่าเรามีคนในใจอยู่แล้ว
เรารู้ แต่เราแค่อยากอยู่ใกล้ๆนาวได้ไหม เราไม่อยากให้นาวหายออกไปจากชีวิตเราอ่ะ
ขอโทษ ที่เราทำให้ตาต้องเจ็บ
พี่เอาเลคเชอร์มาให้ วิชาเนี้ยพี่ได้เอ
ขอบคุณค่ะ
ตาลสายแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเข้าคลาสก่อนนะคะ
เจอกันนะคะ